สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก็มาพบกันอีกวันนะคะสำหรับเทศกาลวันสงกรานต์นะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ตรงกับวันจันทร์นะคะ วันจันทร์วันที่ สิบสี่ นะคะ วันนี้แอดมินก็มีแนวทางของเลขประมูลล่างมาฝากท่านผู้ชมนะคะ งวดที่ผ่านมาแอดมินก็ได้นำเสนอไปอยู่นะคะ งวดนี้ก็มาตามต่อนะคะ งวดที่แล้วเข้าให้สามกับสี่มานะคะล่างนะคะ งวดนี้นะคะก็มาตามต่อนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ ก็ต้องขอฝากคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มามาลุ้นกันนะคะกับเลขประมูลล่างนะคะก็เน้นๆล่างนะคะ งวดวันที่งวดวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขออกตรงกับวันพุธนะคะ วันพุธวันที่ สิบหก นะคะ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ท่านใดที่กลับบ้านนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แอดมินไม่ได้กลับนะคะ แอดมินทำงานนะคะ เทศกาลห้ามหยุดห้ามลาค่ะ เลขประมูลล่างนะคะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วิ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะ มาชมกันนะ มาลุ้นกันก่อนนะคะ ดูกันก่อนก็ได้นะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะงวดที่แล้วให้สามกับสี่มานะคะ งวดนี้จะได้ตัวไหนนะคะ วิ่งนะคะ วิ่งสามจ้า สามกับอะไรสามกับ หนึ่งค่ะ สามจะมาหรือเปล่าสามมาหลายงวดแล้วนะคะ หนึ่งจะมาไหมนะคะ มีจับคู่มาให้ด้วยนะคะ จับคู่นะคะก็มาดูถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบที่ เลขประมูลล่างจับคู่ให้ก็สามารถ นำไปจับคู่กับตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบได้เลยนะคะ เอาโมแมนเดอร์บัตรที่นี่ อุ้ยขอโทษขออภัยมาได้ยังไงมาได้ยังไง ขอโทษขออภัยหลายๆมาได้จังได้ งั้นสิมาตัวนี้บ่ ไปเรื่อยนะคะพูดไป ลืมไปเอาแล้วนะคะ มาได้ยังไง สามแปดค่ะ หนึ่งคู่ หนึ่งคู่นะคะ หนึ่งห้านะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะก็ เลขวิ่งไม่ค่อยจะพลาดนะคะส่วนมากส่วนใหญ่แล้วเลขวิ่งจะไม่ค่อยหลุดนะคะจะ จับคู่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะแต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแม่นยำอยู่นะคะก็ พิจารณาดูได้นะคะเผื่อท่านผู้ชมอยากจะนำตัวเลข วิ่งไปประกบกับตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบได้เลยนะคะ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแค่แนวทางนะคะ หรือว่าจะดูเพื่อ กับความบันเทิงก็ได้นะคะ เลขประมูลล่างนะคะงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วิ่งนะคะวิ่ง สาม กับ หนึ่ง นะคะ จับคู่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม แปด แล้วก็ หนึ่ง ห้า นะคะ ถ้าท่านผู้ชม ไม่ชอบที่จับคู่ให้ก็สามารถนำไปจับคู่กับตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบได้เลยนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็คอยให้กำลังใจแอดมินมาตลอดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยในงวดวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอขอบคุณ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ